คลิปนี้จะพาไปชมวิวที่เกาะเต่านะคะ จุดชมวิวจอนสุวรรณและซันสุวรรณแบบ 360 องศาค่ะ สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในเกาะเต่าค่ะ สวยงามไม่แพ้ใต้น้ำเลย
อันนี้ไปเที่ยว จุดชมวิว2ที่ 360 องศากับจอนสุวรรณมีพี่อะไรนะคะพาไปเนี่ย พี่พศนะพี่พศนะคะพาไปนะคะ
พี่ทศเป็นเจ้าของแท็กซี่ป้ายเขียวนะคะ ทางโรงแรมติดต่อมาให้นะคะ ค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ไปส่งแล้วก็จะรับกลับหลังจากชมวิวเสร็จแล้วก็ 500 บาทค่ะ ใช้ระยะเวลาเดินทางจากโรงแรมมาก็ 10 นาทีประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ก็จะมาถึงทางเข้าจุดชมวิวจอนสุวรรณและซันสุวรรณค่ะ
อันนี้นะคะจุดชมวิวชอนสุวรรณต้องมีค่าเข้าคนละ50 บาท เนาะ
เสียค่าเข้าคนละ 50 บาทนะคะ ก่อนไปจอนสุวรรณเอก็ไปดูวิวแถว Freedom Beach แล้วก็ตาโตบีชค่ะ
Freedom Beach ค่ะ อันนี้อยู่ที่หาดตาโต้บีชนะคะ มาดูวิวกัน
เส้นทางที่มาชมสองหาดนี้ยังไม่ขรุขระเท่าไหร่นะคะ ยังพอเดินไหวอยู่ ก็จะมีชั้นหินแต่ค่อนข้างชันนะคะ ต้องระวังนิดนึง
สวยน้ำใส
ไปขึ้นจอนสุวรรณกันค่ะ เส้นทางลำบากนะคะ ค่อนข้างลาดชันและขรุขระนะคะ
ถึงทางขึ้นแล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นทางขึ้นสู่ยอดเขาจอนสุวรรณนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โอ้ย บอกว่ามีฝรั่งอยู่4 คนข้างบน
การขึ้นชมจุดนี้นะคะ ต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อมมากๆเลยนะคะ เพราะต้องไต่ขึ้น
โอ้เพิ่งขึ้นมาอันนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ต้องไปตรงนู้นอีก มาถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวจอนสุวรรณ
ปีนขึ้นมาเหนื่อยเอาการเลยค่ะ แต่เมื่อเห็นวิวแล้วหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง เอเสียหมวกไปใบหนึ่งค่ะ ลมแรงมากๆเลยปลิวไปติดยอดไม้
เห็นสองฝั่ง อ่าวเลย
เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ซันสุวรรณอยู่ด้านหน้านี่เอง แต่ต้องลงกลับไปเส้นทางเดิมก่อนนะคะ ถึงจะขึ้นซันสุวรรณได้
วันนี้มาถึงจุดชมหอยซันสุวรรณนะคะ
จุดชมวิวซันสุวรรณ 360 องศานะคะ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายมา ส่วนทางขึ้นนี้นะคะ ก็จะไม่ลำบากเหมือนจอนสุวรรณนะคะ จะมีชั้นหินเป็นระยะระยะเป็นขั้นบันไดให้นะคะ แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย
ค่าเข้า 50 บาทคุณยายให้น้ำขวดหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เฮ้ยชื่นใจมาถึงแล้วนะคะ ปกติก็จะมีบาร์อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ช่วงนี้เทศกาลโควิดได้น้ำเปล่ามาอย่างเดียวนะคะ นี้ดูวิว แล้วเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปตรงจุดนู้น ขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ
มาถึงด้านบนแล้วค่ะ ชมวิว 360 องศากัน ทัศนียภาพข้างบนนี่สวยงามมากๆเลย
นั่นคือจุดชมวิวจอนสุวรรณที่ขึ้นไปนะคะทำหมวกหล่นไปแล้ว หมวกไปติดอยู่ยอดไม้ สวยมากๆเลย จุดชมวิว 360 องศาค่ะ
ก็เดินลงกลับไปที่เดิมนะคะ ก็โทรนัดให้พี่ทศมารับนะคะ เพราะว่าพี่ทศจะไป standby อยู่ที่โรงแรม
มาคนเดียวเหมือนกัน เก่งมากเลยอะ Hi you come alone? Only one? Oh, good. You too? Yes. นั่งรอรถมารับเหรอคะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการชมวิว 4 จุดวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรถก็มารับ ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ